อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความไม่มีโรค ไม่มีภัย
เพื่อความไม่มีโรค
ไม่มีอันตรายต่างๆ
ไม่มีอันตรายต่างๆ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
และแก่ปิยชนทั้งหลาย
และแก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุ
ก่อนที่พระภิกษุสงฆ์วัดนางนองจะลงไปรับบิณฑบาตกับญาติโยมในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 นี้ ซึ่งตรงกับปีเถาะ ในนามคณะสงฆ์วัดนางนอง ทุกๆรูปทุกๆองค์ ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกๆคนทุกๆท่าน ที่มาร่วมทำบุญตักบาตร หรือว่าไม่ได้มาก็ตาม ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และหลวงพ่อพุทธมหาจักรพรรดิ หลวงพ่อพระประธานวัดนางนอง เป็นต้นเป็นประธาน คุณงามความดีของคณะสงฆ์ที่ได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบมา และคุณงามความดีของญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมบุญกันเอาไว้ ขอจงรวมเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ปีใหม่ปีนี้ ขอญาติโยมทุกๆ คนทุกๆ ท่านนั้น จงประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากโรคภัยอุปัทวอันตรายทั้งปวง เจริญด้วยลาภ เจริญด้วยยศ และเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ คุณสารสมบัติ ร่มเย็นในร่มธรรมในพระพุทธศาสนา ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นในทางที่ดีที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนาของญาติโยมทุกคนทุกท่านนั้น จงประสบแต่ความสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ
ต่อไปนี้ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกรวดน้ำนะ ถ้าไม่ได้เอาน้ำมาแล้วก็กรวดในใจนะ